สวัสดีครับหมออรรถพรนะครับเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับวันนี้จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับทำผ่าตัดยกริมฝีปากในสองประเด็นนะครับประเด็นแรกที่คนมักจะถามว่าเวลาที่เราตัดเนี่ยยกขึ้นเนี่ยเราตัดประมาณ ตัดออกประมาณเท่าไหร่นี่คือประเด็นแรกนะครับประเด็นที่สองคือว่าตรงส่วนของแผลเนี่ยนะครับมักจะอยู่ส่วนไหนแล้วก็อะไรเป็นปัจจัยในการทำนะครับ เอ่อนี่คือเป็นรูปตัวอย่างว่าในการทำผ่าตัดนะครับ เอ่อหกมิลนะนี่คือประมาณหกมิลนะครับซึ่งตัวเลขนี่จะเป็นแค่ guideline เฉยๆนะครับว่าไม่ได้เป็นตัวบอกว่าทุกคนจะต้องตัดประมาณนี้เพื่อให้ได้แบบนี้นะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะดูอัตราส่วนในส่วนนี้ก่อนว่ามันยาวแค่ไหนนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมีอัตราอีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นอัตราส่วนให้เรามีการเปรียบเทียบนะครับว่าในคนอายุน้อยนะครับเป็นยังเนี่ยกับกับคนที่เริ่มมีอายุมากเนี่ยเราจะดูอัตราส่วนไหนเป็นอีกตัวหนึ่งในการช่วยดูนะครับแต่ว่าในประเด็นแรกก่อนถ้าหากว่าเราดูเราอาจจะวัดริมฝีปากของเราเองได้เลยนะครับตั้งแต่ฐานจนถึงตรงริมฝีปากเนี่ยนะครับอย่างเช่นถ้าบางคนมีความยาวตรงนี้ประมาณสักสิบห้า มิลลิเมตรนะครับนะถ้าเราจะตัดออกประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ก็จะตัดไปเหลือประมาณตัดประมาณสักห้า มิลลิเมตรนะครับนะหรือถ้าหากว่าจะมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นบางคนเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะประมาณสักหกมิลลิเมตรหรือเจ็ดมิลลิเมตรนะครับอันนี้คือในกรณีที่เป็นการตัดริมฝีปากนะครับก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยด้วยว่าคนไข้แต่ละคนเนี่ยต้องการ ตัดมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งในการตัดปุ๊บตรงส่วนนี้ก็จะถูกยกขึ้นไปข้างบนนะครับตรงส่วนนี้จะยกขึ้นไปข้างบนนะครับก็จะทำให้ตัวของริมฝีปากด้านบนอาจจะเห็นชัดขึ้นนะครับในบางคนอาจจะมีการฉีด ฟิลเลอร์หรือฉีด fat ฉีดไขมันได้เพื่อให้เพิ่มเป็นตรงส่วนที่เป็นขอบนะครับขอบตรงนี้เขาเรียกเป็น white roll เนี่ยให้มันดูชัดขึ้นให้มันดูเหมือนกับดูเห็นคมชัดขึ้นนะครับส่วนในการมองด้านข้างนะครับนะก็คนที่มีการทำผ่าตัด ยกริมฝีปากเนี่ยนะครับในส่วนที่เมื่อมีอายุมากขึ้นตรงส่วนนี้จะดูยาวขึ้นนะครับแต่ว่าเมื่อตัดปุ๊บก็ต้องเย็บตรงส่วนนี้กลับเข้าไปข้างในนะครับโดยการเย็บจุดตรงกลางเนี่ยยึดตรงส่วนนี้ไว้นะครับเรามาดูภาพกันว่าอัตราส่วนที่เราพูดถึงก็คือเราจะดูอัตราส่วนของ จมูกนะครับ กับตรงส่วนของ ความยาวของริมฝีปากตรงนี้นะครับนะก็จะมีอัตราส่วนหนึ่งใน ในคนอายุไม่เยอะนะครับแล้วก็ถ้าหากว่า ในคนที่เริ่มมีอายุมากขึ้นเนี่ยนะครับไอ้ตรงส่วนที่เป็น B เนี่ยถ้ามันยาวขึ้นนะครับก็จะเป็นเราก็จะมาเทียบกับอัตราส่วนว่า ในคนที่อายุไม่ค่อยเยอะเนี่ยนะฮะ โดยอัตราส่วนของตรงนี้ A กับ B เนี่ยให้มัน ให้มันเป็นเรโชกันหรือให้มันเป็นอัตราส่วนกันเนี่ยจะต้องตัดออกสักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับประเด็นประเด็นหนึ่งก็คือการการตัดนะครับในการตัดเนี่ยบางคนจะใช้การตัดตรงนี้ขอบของมันนะครับขอบของมันนะฮะที่เมื่อกี้บอกคือว่าตรงขอบตรงนี้เป็นส่วนที่สำคัญเพราะว่าตรงขอบเนี่ยก็มีอยู่เอ่อเรื่องของการเหลือขอบตรงนี้ขอบนูนๆของจมูกเราจะเห็นตรงส่วนนี้นะครับ ตรงส่วนที่ขอบนูนๆตรงฐานมันเนี่ยตรงนี้เขาเรียกเป็น nasal sill นะครับแต่บางคนที่ nasal sill หรือว่าตรงส่วนที่เป็นขอบเป็นสันเขื่อนนั้นมันยุบลงไปก็อาจจะตัดเลยเข้ามาหน่อยได้นะครับรวมถึงการเย็บเนี่ยนะก็จะมีการเย็บทิศทางที่เราพูดถึงคือทิศทางขึ้นนะครับแต่ถ้าเราต้องการให้ตรงนี้มันลดลงไปด้วยเนี่ยก็อาจจะต้องมีการดีไซน์ ตัวของเนื้อเยื่อที่ถูกตัดออกตรงนี้ให้มันดูอ้วนขึ้นมานิดนึงเพื่อให้การตัดในส่วนด้านข้างเนี่ยเข้ามามากขึ้นด้วยครับอันนี้ก็เป็นอธิบายสั้นๆนะครับในประเด็นย่อยๆเกี่ยวกับการทำผ่าตัดยกริมฝีปากหรือว่า bullhorn lip lifting ขอบคุณครับ